ขบวนพาเหรดของคุณ มันจะมั่วคิดหลอกยาครับยาเสพติดก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะต้องรณรงค์นะครับ ให้ท่านประธานได้ดูหน่อยไหม บริษัทสยามอินเตอร์เนชั่นแนลฟู้ดเป็นการ ก่อสิทธิ จากการใช้แรงงานเด็ก ครับสำหรับพิธีเปิดวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสงขลาก็
นี้ สืบเนื่องจากรัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสงขลา ในนามของคณะกรรมการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสงขลา
นายจ้างเจ้าของผู้ประกอบการทั้งภาครัฐภาคเอกชนและรัฐวิสาหกิจเพื่อนผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบ ท่านผู้มีเกียรติท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เคารพครับ
กำลังใจให้กับพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
ทีวีนะครับ ดูหางบัตรนะครับ